Go.
ของไอ้เหี้ยของ
เฮ้ยกูมีระเบิดคู่นี่หว่า
โอ้ยเหี้ยแล้วนะ
เฮ้ยกูยิงกันอ่ะ
โอ้
เฮ้ยไอ้ต่อยบ้างต่อยบ้าง
ไอ้เหี้ยทนายมันรวมปะวะ
เยอะเยอะเยอะ
เป็นทนายไม่ยิงอยู่ดีแม่งรวม
ก็มันรู้มาเฮ้ยระวังหลัง
เฮ้ยหลังโดนยิงแล้ว
ไอ้สัตว์ไม่เก็บหมดเลยอ่ะ
กูขอเก็บ
เฮ้ยโอ้มึงโหดจังวะเนี่ย
โอ้ยแม่งโหดเลยสัส
บอกแล้วด่ามัน
โอ้สุดยอดเลยเหี้ยเราไม่ด่าเว้ย
มันเล่นวางระเบิดดีกว่าไอ้เหี้ย
เฮ้ยไปไหนหมดอ่ะ จะสามสามแล้ว
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนยิง
เหี้ยโดนเฮ้ยใครเล่นโอไอ้ก๊อฟเล่นโอเอวะ ไม่ใช่พี่พี่พี่ข้างๆมึงอะ
ไม่ใช่ไหนวะ
อ๋อ
ไอ้ไว้เหี้ยยิงไม่ตาย
ไป
เหี้ยกูยิงแม่งไม่โดนเลยเหี้ย
ไอ้สัตว์กูเนี่ยไอ้ตีมึงใครอ่ะ
เฮ้ยรถกลางรถกลาง
เฮ้ยหลังพวกมึงไงก๊อฟ
โอ้ยเฮียตายแหละวะ
โจ้โจ้ข้างในเหรอ เจ็บเจ็บเจ็บ
เฮียโดนนำเลย
โอ้แม่งโคตรแม่นไหนเหี้ยโดนยิงเลย
แพงว่ะสัตว์
อ้าวไอ้เหี้ยซอง
เออโหสุดยอด
ไอ้เหี้ยขนาดมึงไม่เข้านะเนี่ยจัดทีมกูยังยับเลย
อุ้ยจัดเฮ้ยโอเออย่างเงี้ย อุ้ยเหี้ยแตกเลยเหี้ยก๊อฟแม่งยิง
ตายหัวแตกไป
เฮ้ยใครวะคิดอ่ะทำกูเลย
เฮ้ยหลังหลังหลังตี
เฮ้ยมาอยู่ฝั่งใครวะ มาอยู่ฝั่งเราเหรอวะ เฮ้ยมาอยู่ฝั่งกูเหรอเจ
ใครแม่งเล่นต่อวะ
โอ้โห ทำไมอ่ะฝั่งกูอ่ะ โหปะล่ะ
เออฝั่งกูอ่ะใครเล่นไม่รู้
กูกูไม่เล่นแล้วกูใช้คีย์แล้ว กูเล่นแค่ตาเดียว
ไอ้เหี้ยไปที่อื่นดิ
กูโทษทีที่กูใช้
ทำไมหน้าจอกูมันเล็กวะ
เฮ้ยมันใช้เอ็มสองร้อย
เฮ้ยต่อไปไหนมันระเบิดเถอะว่ะ
เฮ้ยอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยเฮ้ยบอลครับ
ไอ้เหี้ยปืนแม่งโคตรกากเลยไอ้เหี้ยยิงไม่ตาย
โอ้ยเหี้ยโดนโดนยิงอย่างเดียวเลยลูกซองอ่ะ
เหี้ยมันยิงกันข้างบนเหรอ
ทีที่หนึ่งเว้ยสัตว์ได้
จะยิงไอโอ๊กไงเหี้ยโดนไอโอ๊กยิง
เหี้ยตายเลย
เออยี่แม่งใช้ลูกซอง
เหี้ยโอ๊กแม่งโหดด้วย
สัตว์ต้องมา
ใครวะไอ้ที่ที่หนึ่งทีมึงอะ
โอ้ยยิงไม่ตายสุดยอดเกิน
พี่โอ๊ค พี่ออฟไอ้พี่ออฟเนี่ยกูพูดไม่ถูก
เฮ้ยใครวะไอ้เหี้ยมา
โห
ข้างล่าง
เก็บไปสองไอ้สัตว์
หนึ่งสี่เหี้ยกูน่าอายมาก นี่มึงไอ้ก๊อฟที่หนึ่ง
โอ้ยไอ้เหี้ยโอ๊คโอ๊คที่หนึ่งไอ้สัตว์ทีมนี้
เฮ้ยโอ้กูเป็นเล่นเลยนะเนี่ย
วายจะไปยิงเขาไงโดนเขายิงไม่โดนเขายิงอย่างเดียวเลย
ใครด่า
เฮ้ยเจ๊ของแท้แรงมากเด็ก
สัตว์แม่งมาเว้ย
อุ้ยไอ้สัตว์โอเอ
อย่าไปกลัวไอ้สัตว์
ไอ้ต้องเล่นด้วย
นั่นเด็ก
เอ้ยกูเปลี่ยนปืน
เด็ก
โอ้ยเหี้ยสะดุ้งเลยสัส
แล้วนะ กูตัวสนายนะ เคลียร์มาก
ปัง
เหี้ยจริง
ไม่ตาย
วางระเบิดเถอะ กูไม่มีของมันไม่หนุกเลย
โอ้ยเฮียยิงไม่ตาย
มึงเปิดใช้เหรอต้น
เอากูโหด
ไม่ใช่เจมให้มึง
ใช้พิษแย่ยิงแม่งเลยสัตว์มันจะไม่แรงแย่ รักก็ได้เอาเลยรักได้อะ
โอ้ยเหี้ยหัวแตกเลย
ก็ดีว่าพี่มันเลือดร้อย
อุ้ยสัตว์ใครเล่นอักวะ เฮ้ยลูกหมดลูกหมดไอ้สัตว์เฮ้ยหากูเจอสองหนึ่งลูกกูหมดเฮีย เฮ้ย
เฮ้ยใครอะผมมาดูหน่อยดิ
ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนไอ้สัตว์
กูไม่ไปทางนั้นแล้ว
แม่งปกติไหม
กูเกลียดตัวทนายที่สุด
รหัส
เฮ้ยเราจะไม่แพ้ได้นะ
เหี้ยกูยิงไม่โดนเลย
อุ้ยสัตว์
สัตว์แตก
เฮ้ยใครเล่นคิดวะ กูเองไงสัตว์ แตกเลยไม่แตก
แตกไปเลย
เจอยู่ที่สองเจอยู่ที่หนึ่งเว้ย
แลคนอย่าแลที่หน้าตา คนสวยชายอาจจะจริงใจ รูปลักษณ์ภายนอกน้องดูสวยเกินตายแต่ข้างในใครเล่าจะรู้
สัตว์ ยิงใครแตกวะ
ไออัดคลิปอยู่นะเนี่ย ใครชนะแล้วส่งเสียงด้วยนะ
ยังเลยพี่รุ้
เธอเดินเข้ามา
อุ้ยสัตว์
คิดว่าชายสุดท้ายก็
ต้องเล่นสไนแล้ว
เธอทำกับฉัน
สไนที่กูยิงอ่ะ
เฮ้ยหลังเว้ย
มาเหมือน
สไนที่กู
นั่ง
ดีด้วย
แล้วมันเจ็บ
กูกินกูใช้กินนะ
ใจ ไปรักได้
โอ้ยเหี้ยโดนระเบิดฉัดกูเดินตามไอ้ฉัดมาระเบิดฉัด
ฉันมันเหลือ
ตอนนี้สัตว์เดี๋ยวดูกลัวจริงนะมา
ใครก็เตือนแต่ฉันยังดื้อด้าน
เอาเหี้ย น้ำสามตัว
เยี่ยมไม่กูเขา
โอ้ยสัตว์
ผมจะกระจายเลยสัตว์
ต้องเจ็บหัวใจ
ใครเอาใช้ไหน
โอ้ย
เนี่ย
เธอเหมือนนางฟ้า
โดนเย็น อุ้ยติแม่งโคตรโหด
ไม่ซาไร กันไปใจก็ทรมาน
แย่มาก
ขับกันไปเธอก็ไม่เห็นหัวฉัน
แม่พี่โอ๊คเนี่ย
ทำเหมือนฉันไม่มีตัวตนเธอคิดว่าสวยเลือกได้ใช่ไหม ไปต่อไปไปเลือกใครสักคน ฉันอยาก
โอ้ไม่ตายเนี่ย
เฮ้ยใครเอาใช้ระเบิด
ไอ้เหี้ยไฟยิงกูไม่ได้ไอ้สัตว์
โอ้ยเหี้ยใครเอากินไปสาดกูเต็มที่เลย
กูอยู่ตำรวจหรือโจรวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยฉัดยิงกูไม่โดนเลยเหรอสิบหก ต้องไปแล้วไอ้เหี้ยเลยสิบหก แล้ว ไฟมันเอา ไอ้ปลาแฝดวะ เหี้ยเลย
โอ้ยยังไม่มาเลย
เฮ้ยสิบหกแน่
ไอ้สัตว์แตก
ตายโคตรเยอะเลยเหี้ย
เหลือหมูอยู่ตั้ง
โอ้ยเหี้ยติไม่ตายด้วยเหรอสัตว์แพ้อีกไอ้เหี้ย
เฮ้ย
แต่ว่าเราบอกแต่ตอนอาหาร
มึงโหดอย่างไว้สัส
ใครปาแฟด
เอาระเบิดตัวเองโคตรโง่เลย
ตาย
มาเร็ววางได้วางได้วางได้
อยู่กันไปใจก็ทรมาน ขบกันไปก็ไม่เห็น
ไม่โดนใครยิงไว้สัตว์
ทำเหมือนฉันไม่มี
อุ้ยไอ้เหี้ยตกแม่งยิงกูสัตว์
ว่า
กลัวอะไรกูไม่สนอ่ะ
แต่ไอ้นี่แล้วบนเบาเล็งได้
ใครสักคน
แล้วเราโอเอไอ้เหี้ย
โอ้โอเคอะไรอ่ะดูพี่เอามาใช้
คนเหมือนเธอ
อืม
โอ้ยเฮีย
อยู่กันไปใจก็ทรมาน ขบกันไป
อุ้ยสัตว์
รถไฟรถไฟ
เฮ้ยเหลือตัวเดียวเว้ยเข้าแล้วอุ้ย ห้าหก
ระเบิดกันรถไฟเลย
โอ้โหไอ้ยี่ตีแม่งโหดอย่างวะ
ตัดดูที่สองอ่ะ
เจาะเข้าเกิดมาเลยกะไม่ต้องวางหรอกข้างล่างแล้ว
ไอ้เหี้ยเหลือที่สามเลย
แฟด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  โอ้แม่ง
อุ้ยเหี้ยแตก
ใต้เบียงใต้เบียง
ไม่สนใจแล้วถ่ายถ่ายมาเลย
โอ้ยแม่งโคตรแม่นอ่ะ
โอ้ยเอ้ย
เฮียแตก
แพ้แล้วไอ้เหี้ยตาเนี่ยไอ้สัตว์
ยอมไปเฮีย
เละเลยเหี้ย
เฮ้ยแต่
แตกเลย
เฮ้ยแต่เบอร์รี่พอนี่มันไม่แน่นะ
ติดได้เหรอหนึ่งแล้วรุ่นแบบ
เฮ้ยเอาเบอร์ดิ้งฮอลได้ปะวะ
แม่งโคตรเบาอ่ะไอ้เฮีย
อะไรมันต้องส่งไม่รู้เขาบอกไม่รู้ส่งใช่ไหม
ส่งไปเด้ส่งไป
มาบอกแล้ว
เล่นด่านวางระเบิดไปเหี้ยจบจบ
ไอ้เฮียยิงโคตรเละอ่ะ
เออสิบเอ้ยเก้าวินอะ
กูก็แพ้อีก
เออเหี้ยมึงก็ต้องเล่นอย่างนี้ดิเออ
ไอ้เฮียยิงไม่ตาย
อะไรเขาเขาเล่นกัน
สัตว์
ไอ้ติดจะไปเล่นไอ้นี่นะเว้ยวางระเบิดนะเว้ย
โอ้ยเหี้ยแม่งมาสามคนเลยสัตว์
อุ้ยอุ้ย
เอาแบบแล้วลงไอ้เฮียแล้วคนกูอ่ะคน
เฮ้ยข้างล่างอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรโอ้ไอ้เหี้ยฝั่งกูว่าเมื่อวานไอ้เหี้ยโดนเละเลย
เละเหรอ
แต่เมื่อวานมีตั้งกี่คนไอ้เหี้ย
เฮ้ยใครทิ้งระเบิดกดวะสัตว์
เนี่ย เป้าแม่งตรงหัวแม่งก็ยิงเลย
โอ้ยแตกเหี้ย
มันเกิดมา
เฮีย
โดดมายิงเขาแตกเอง
สองอ่ะ
เหี้ยไม่ตาย
ทำอะไรพวกกู
ก็ทำอย่างนี้ไง
ใต้เบียงใต้เบียง
ใครมาเนี้ยวางแต่
โอ้ยนั่นตัวนี้นี่หว่า
กูเกี่ยวกูไหน
ไม่พูดแล้ว
ไปวางระเบิดกดตรงแถบแถบซ้ายไว้ เดี๋ยววางระเบิดกดแถวนั้นอ่ะ
โอ้โห
โอ้ยเหี้ยตีแม่งมาข้าง
ไม่หลบแม่งโดน
ขอโดนยิงกูอีกนะ
ไม่รู้พี่คิดหรือเห็นพี่ยกแล
ใต้เบียงมา
พอน้องข้าวแค่พี่ก็กอดตาถ้ารักจุกใจใส่ไม่บอกมา
ถ้าแพ้โดน ไปหาจอร์จนู่น
เวลาเจอหน้าได้ไม่ตื่นเต้
มันเกิดเรา ใจกลาง
มองก็มองพี่เดินผ่านไป
เฮ้ยมาหลังอะยังไม่รู้เลย
ไม่รู้ตอนไหนพี่บอกให้ฟัง
เฮ้ยเฮียแตกสองเฉยเลย อุ้ยระเบิด
ว่าเด็กเลี้ยงวัวชอบน้องจังอยากฟังคำนั้นที่น้องมอง
เฮ้ยระเบิด เฮ้ยได้สองเว้ย
บ้านบ้านน้องก็เด็กบ้านบ้าน
เอาวางระเบิดเลย
โคตรไว
รักจริงไม่ต้องคิดไรมากไม่ต้องถือกระดาษ ถือแต่ความ
รับเดียว
เออ
จริงใจ
เฮ้ยอยากได้อยากได้เนี่ย
ได้ระเบิดก็แล้ว
ขวัญใจเด็กเลี้ยงวัว ชาวขยันนอก
เสีย หมดเลย
ชู
ตอนสีก่อนตอนสีก่อน
บนขึ้นบนขึ้นบอบอ
พี่บ่าวคงไม่
เดิม
บอบอ
รู้ตัวว่าเด็กแม่วัวทำน้องหวันไหว
เหี้ยหน้ากาก
หน้าตีหน้า
เยอะว่ะ